ทุกครั้งที่ล้มกูจะเด้งตัวกลับขึ้นมาได้เสมอ ล้มลงกี่ครั้งก็แล้วแต่กูก็จะพยายามฝืนใจตัวเองเด้งตัวกลับขึ้นมาให้ได้เสมอทำตัวเองให้เหมือนตุ๊กตาล้มลุกและชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายเลย คุณเคยสังเกตตุ๊กตาล้มลุกปะมันล้มลงไปมันก็จะเด้งตัวกลับขึ้นมาไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งมันจะกลับขึ้นมาได้เสมอลองนึกภาพตามถ้าเกิดเป็นตัวเราล่ะทุกครั้งที่เวลาเจออุปสรรคและเจอปัญหาคุณเด้งตัวกลับขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าคุณยอมแพ้หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณสิ้นหวังแล้วคุณไม่ลงมือทำอะไรแล้วถ้าเกิดคุณคิดแบบนั้นน่ะชีวิตคุณจะไปต่อไม่ได้เลยต้องคิดภาพว่ากูเป็นเหมือนตุ๊กตาล้มลุกทุกครั้งที่ล้มกูจะเด้งตัวกลับขึ้นมาได้เสมอล้มลงกี่ครั้งก็แล้วแต่กูก็จะพยายามฝืนใจตัวเองเด้งตัวกลับขึ้นมาให้ได้เสมอเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเด้งตัวกลับขึ้นมาได้คุณไม่ยอมแพ้กับมันคุณจะเริ่มเห็นหนทางคุณจะเริ่มหาหนทางว่าจะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้กูได้ไปต่อสุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณไม่จบกับมันชีวิตคุณไปต่อได้เสมอครับผม เคแมน เด็กช่างร้อยล้าน